สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมทักทายสบายดีเด้อ เปิดภาพมาก็เห็นบ้าน แสงแดดอ่อนๆครึ้มคือฝนสิตกนี่แต่ว่าก็บ่ตก บรรยากาศ เบิ่งสภาพพี่น้องเอ้ยหาก็เอาลูกนอนหลับไป เพิ่นสินอนกลางเว็นสองเทื่อสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีอีกรอบหนึ่ง เออมีพี่น้อง เอฟ ซี ถามว่า คือบ่พาน้องเนยไปซื้อชุดแหน่เพิ่นว่า เพิ่นถามเข้ามา ยังพี่น้องมื้ออื่นมื้ออื่นบ่ตัวน้องเนยแน่นอนเพราะว่าเลทน้องเนยมาสามมื้อแล้ว ตอนแรกว่าสิพาไปวันศุกร์วันศุกร์ก็บ่ได้ไปวันเสาร์ก็บ่ได้ไปพอดีวันเสาร์บ่ได้ไปอั่น ไปงาน พอดีมื้อวันอาทิตย์นี่ก็พอดีแม่กับพ่อมาก็เลยถาพ่อกับแม่ก็เลย ก็เลยบ่ได้พาน้องเนยไปซื้อสูทพี่น้องเป็นมื้ออื่นเนาะนี่ ไปซื้อแน่นอน สูทก็มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้สูทก็ได้ ขอบคุณล่วงหน้า
ขอบคุณเด้อจ้าไป
บ่ทันบอก <laughs> บ่แม่นดอกแพนบ่ได้ซื้อให้
ประแพน
คุณยายซื้อให้
ขอบคุณเด้อจ้าคุณยายให้คุณยายดีมีแห้งเด้อจ้า
เพราะว่าชุดเก่าก็ยังใช้ได้เด้
เออสูตรของห้างเลยอะ
อืมชุดเก่าก็ยังใช้ได้อยู่
ถ้าซื้อสูตรเดียว
ก็เลยว่าซื้อซื้อสองชุดซะไว้เปลี่ยนเพราะว่าบางมื้อฝนตกอิหยังซักบ่ทันหั้นนะก็เลยซื้อ ชุดเก่าก็มีชุดหนึ่งแต่ว่าสิซื้อชุดใหม่อีกสองชุดคนละสองชุด
รวมกันเป็นสี่สาม
แม่นจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีก็ซื้อให้น้อง ณัชชากับน้องเนยส่วนของน้องหลีดก็ พังเบิ่งพฤติกรรมพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ค่อยๆออกมาเลี้ยงงัวซอยได้นะ
อืมทางเบิ่งพฤติกรรมว่าสิเปลี่ยนนี่ เปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนแปลงนิเจ้าของได้บ่เปลี่ยนแปลงนิสัยได้บ่หั้นนะ หดแหน่ผักบุ้งน่ะก็ คันเปลี่ยนแปลงได้ก็ ก็ตามนั้นแหละเนาะพี่น้องตามที่เราแจ้งให้
ซื้อให้ ซื้อให้คือเก่า
พี่น้องฟัง ซื้อให้ให้ได้ไปเรียน
เขาก็ต้องพูด
น้องเนยก็ดีใจบ่สิได้ไปโรงเรียนแหละ
ดีใจ
เหลืออีกบ่เฮิงน้องเนยกับน้องณัชชาก็สิได้ไปแล้ว มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ
เป็นพี่กันหกดิหกก่อนว่ะเป็นพี่กันหก
อ่าณัชชาอีกบัวหนึ่ง บัวละพางามงาม บัวละพา
อืม
ใบบัวละพานี่ กินดุโพดพี่น้องแต่ว่ามันก็ขึ้นมาหลายอยู่ เฮามาเหน็บไว้ซื่อๆได้นี่ บ่ได้เอาเม็ดเอาหยังนี่เน็บตัวนี้น่ะตายจ้อย ตัวนี้น่ะยังอยู่
เดี๋ยวสีมันตี
นี่ต้นนี้ก็ยังปลูกไปเรื่อยๆ
ต้นนี้ตาย
น้องเนยกับเขาโรงเรียน
มปสอง
<laughs> ปสองบ่
อืมมันเป็นมอได้
ปสองพี่น้องเอ้ย
ถ้าใช่เบิ่งทรงค่ะครูสิเอาให้ขึ้นหรือบ่ขึ้น บัดสิเบิ่งนำกันก็ได้
แม่น
ตามครูดาวนะ
อืม
ครูดาวสิให้ขึ้นหรือบ่ให้ขึ้นได้เนาะ
แม่นโอ้ว่าเป็นเด้อน้องเนย ดีใจบ่สิพาไปซื้อสุดนะ
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจว่าสิได้เห็นหมู่ในโรงเรียน
อืมดีใจที่ได้เห็นหมู่โรงเรียนแต่ว่าเลิกเรียนนี่ต้องเฝ้าเล่นอยู่โรงเรียนให้เล่นให้เต็มที่แต่ว่าเลิกโรงเรียนมานี่ให้ฟ้าฟ้าวกลับมาเที่ยงนาซอยแม่เฒ่าเลี้ยงงัวแล้วก็มื้ออื่นเช้าก็พาไปโรงเรียนนี่ ตื่นมาก็ทำธุระของตัวเองให้เรียบร้อยบ่ต้องมายุ่งนำบ่ต้องให้แม่น้ำมายุ่งนำคือเก่ามัดผอกมัดผมก็มัดเอาเอง
คันตื่นมามันสวยไหมน้ำไปโรงเรียนกันเด้อ
ง่วยตื่นมามันช่วยกัน เออ
ไปโลด
เบิ่งหดเขาให้น้ำแล้วเฮ้ยบางเทื่อพอดาวไปใส่เบ็ดบ่อยู่ หนึ่งเขาสุกก็เออตั้งเขามาบอก คันเขามันสุกก็แม่น้ำสิช่วยช่วยแล้วกันน้องเนยก็ไปบัดนี้ เทื่อเพิ่นอยากไปแต่เช้า
โอ้ยรสชาติคือเปียกอันนั้นน่ะ
ตกน้ำบ่นะชา
อืม มันเหี่ยใส่
เออเออมา อีกบัวหนึงก็พอจบ นี่นี่ต้นนี้เด้อ
ห้างคือบ่ให้วดเลย
ทางผู้ใดทางหลังบ้านโฮดแล้ว
ยัง
นะน้องเนยไปโฮด
ฝากตัวค่ะ
น้องชากระจากที่บ่ทันเป็น บ่เป็นหยังนั่นกันมามาอยู่น้ำเฮาก็เริ่มซ้อนอะไรเนาะพี่น้อง
เริ่มซ้อนคือน้องเนยแหละ
เออเริ่มเก่งขึ้นน้องเนยแล้ว ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเนาะ
ซ้อมมา
อืม
คือแบบเป็นนัวนี่
ซอยโฮดพักให้พี่น้อง
ถ่ายแล้วจะเบิ่ง
ต้นบักฮุ่งต้นบักฮุ่งกำลัง
อุ้ย ถ้าพูดให้ไปใหญ่ขึ้นแล้วนะเนยเนย
แต่มันสิได้กินหมากเลยนี่แหละนี่ต้นนี้แหละคือๆเนาะพี่น้องกับต้นน่ะ
ใช่เลย อุ้ยการสิเป็นหมานี่นี่นี่ ใช่เนย ไม่บังกกนั้นดูก็สิเป็นหมาเดี๋ยวไปจับไปเบิ่งดู
ยังบ่ทันเป็นดอก
จะได้สิกก มาได้ขออยู่โฮสนี่
อ่าชาจะโคตรกกม่วงก่อนอ่ะโคตรเอาไปโคตรน้ำลัง บัวก็เริ่มเป็นดอกพี่น้องต้นขึ้นต้นมะม่วงคือเก่า เริ่มเป็นดอกสีเหลืองแล้วอีกบ่โดนก็เป็นหมากแล้วนี่ เป็นดอกฟางเลย เปิดเทอมไปรีกับวันที่หนึ่งพี่น้องเลยแต่ว่าวันที่
โอ้
สิบแปดเนี่ยน้องเนยก็อาจสิได้ไปร่วม
อีกจักมือ อีกจักมือ
ถ่ารอพอใหญ่บ้านประกาศ ไปเนย หืม หืม อืม สวนกล้วยค่ะ ใบมัน
อะ
บ่ค่อยร่มนั้นบ่ค่อยสอยปานใด น้องเนยสิไปโรงเรียนป้าแล้วก็ เที่ยงหน้าก็สิเงียบเหงาและบัดนี้ตื่นเช้ามากก็สิบ่เห็นน้องเนยเขานอกจากน้องสิตื่นแต่เช้าอีหลีจังสิได้เห็น แล้วได้พอดาวตื่นแต่เช้าอยู่จังเฮาน่ะตื่นเช้ามาน่ะบางมื้อเฮาบ่ได้บ่ได้นึ่งข้าวเลยพี่น้องมีแต่บ่ดาวนึ่ง ว่าเฮาตื่นเช้ามาเฮาก็ปั๊มนมเพื่อปั๊มนมแล้วป้อนนมลูกบัดนี้
คุณปั้น
ออกมาก็พอดีบ่ดาวเพิ่นนึ่ง ซอยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บางมื้อเฮาก็ นึ่ง
คือหลวดนี่
อีกจักมื้อ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ซะ
เมื่อวันที่สิบเจ็ด
วันนี้วันที่ยี่สิบห้า
ป้า
มีติดเซยพี่น้องต้นมะม่วงอันม่วงโลนี่
นี่ ระบายมันดิเออบาย
ม่วงโล บายโลสิเป็นหยัง ต้นม่วงโล
จงมองโล
ต้นต้นต้น
ต้นที่เป็นใบต้นเป็นใบเลยนะ กินใบจะเป็นอะไร
น้ำก็เริ่มใสเลยเด้พี่น้องเอ้ย
จะโดดได้จากบาท
เออ บัดบัดพอได้เอาอัน น้ำมันน่ะใส่แห้งสิใส่งาม
นั่นเนี่ย
โซลาร์เซลล์
สองบัวผู้ได้กกนี่นะ
โอ้น่าซาหด ปล่อยให้น้องเนยหดน้ำบัดนี้ น้องเนยอยากจักบัวเลย
ยังบ่ได้หัวบัว
<laughs>
ไม่ได้ได้แบบ
เราซากมาผู้เดียวหมู่บ้านที่นั่งบ่ได้ออกมาเด้สาเหตุก็คือพี่น้องบ่เห็นน่ะก็นั่งอยู่นำแม่พี่น้องเอ้ยไปหาแม่ ก็เลยบ่เห็นน้องณัชชา
ขอเด็ดหน่อยนะคะ
มีอั่นพี่น้องถามว่าน้องณัชชาหายไปไสน้อ
หอม
อย่าไปเด็ดมันมันแห้งก็น้อยเดียวหนึ่งโอ้ยสิแม่นเนยผู้ต้นมะม่วงบ่ได้อึด บ่ไปเด็ด
กกตัวนี้สีเมาหมดและกกตัวนี้เลย
เออ
กกตัวนี้ จะเด็ดใบมันสิ เด็ดแต่ปลายมัน กกตัวนี้คือขี้งัวน้ำ
อืมพอบัดนี้ให้เชียร์หดน้ำกันกัน กันหด
น่ะมาให้คอยโอ๊ตอีกแหละ
ห่วย นี่มาหดอันนี้ให้พอดาวนี่
เป็ดหน่อยหลุดแลนมาก
อืมเป็นหน่อยแล่นอยู่แซวๆอยู่
โอ้ อุ้ยหิวน้ำ
อืมมันหิวน้ำบ่
ไอ้น่ะ
สองสี่หกแปดโต เป็นกำพร้าละตายแล้ว
นี่นะ
เนยเป็นกำพร้าละตายบ่เนยตายบ่สองบ่
หอมีตัวนี้ตายตัวเดียว
เดี๋ยวมาเบิ่งดูมาแทกแค่หมูมันดูมันหน่อยว่าตัวนี้ ตัวนี้คือหน่อยกว่าหมูเนาะ
สองสี่หก
รุ่นแรกนี่
เจ็ด
นี่ใหญ่แล้ว
น้ำพอพอแล้วดิ
พอละมันสิเต้นเป็นกบ
เพราะมันเป็นแห้ง
ไปเลยเนอะ
อันนี้เอามาแต่ไทยพอได้คุณยายทาง ภูเก็ตเพิ่นเอาให้ พอได้มาสูบน้องเนยมาเลยแม่
อ๋อสูบไปเนี่ย
หาว่าสิสูบรถถีบหาว่า
อัดให้แล้วหัวปอกมัน
อืม
อืมอัดแล้ว
เป็นใส่
เฮ้ย
เห็นนะคะเอารถน้อยคันเก่าแล้ว
เอาขึ้นไม่ได้เลยที ใส่โต๊ะ
มาเนยมา
ถ้าเต้นไปคือเหียนะครับอืม
ไปรีดเมื่อ
เมื่อก่อนเลย
ยังมันขี่แล้วยังมันจะเติมเลยไม่แย่ดอกเลยฮะ
เอาแตกตึมให้ได้เนยบีบเบิ้ง
พ่อเลย โอ๊ยต้องแข็ง
พอ เอาเนยสิเต้นไปดองดอง โอ้ย
เมื่อชิเต้นไปดองดองดองเลยวะ ลมมัน
ตีหนาเด้ ตีหนาก็อ่อน
เอ๊ะลูกเป็นหลักเป็นคนไปซื้อ
อันนี้ก็อ่อนเท่านั้นจะเบิ่งเอ้ยเขาจะบีบดู
เออ
เอ้ยบีบไม่ได้
พักบุ้งเอาก่อน
ใช่ เอ้ยเอ้ย
โค้งบ่ทันเบิดบ่
เอ้ยอย่างนี้นะ
นี่ถุงสีชมพูนั่นถุงสีชมพูใหญ่ๆน่ะเออ
มันแตกเติมเลย อย่าอย่าจนนะ
ขี่มึงดูแบบนี้ขี่รักษาแน่เพื่อจะเอามาได้ได้นี่เนย
ไปสิเอามาได้
มาแต่ภูเก็ตผู้ได้นี่
ถ้าลมมันเดซะ อันนั้นมันเดซะ อันนั้นมันเดซะ
หายังอีกอะ
จะเป็น โอ๊ยตายกูว่า
หาเขา
ให้ไหวเลยนะข่อยนี่ไหว ข่อยข่อยลองขี่แต่ข่อยก็เอาไหว
สู่ให้เบิดทุกคน ไปเอาหยากับมึงอะ ไปก่อนเขาโลด
รับฟังก่อน
กลับบ้านก่อน ไอ้พาพิธีการ
ต้องไปว่าสูตรแห้งบ่ได้ภาษาแต่กูไม่ดีตีแน่
เอออย่าไปขีดแห้งไว้ที่มันที่มันบ่มา
ไปน้องเนยไปเมื่อ
หลังน่ะ
เนยมึงสิไปก่อนมึงสิลงเตียงบ่
โอ้
ไปเลยแม่ลงไปเอาหัวไว้
ย บึ้ง
คนจะน่ะเข้ามาหายเขาเข้ามาอีกเด้อ
บึ้ง บึ้ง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 
นี่ไปใส่
บึ้งบึ้งบึ้ง
ลงเตียงสิ
รถ
แม่กูไปขี่ลงเลยกูยะ
ยังขี่บ่แข็งอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้กลับบ้านพี่น้อง
ไปไป
โอ้ฮอน
สิ่งขนาดนี้นี่
หึ ไงสบายดีพี่น้องกลับบ้านก่อน
ไป อ่า รถคู่ใจ ฝนบ่ตกก็ขี่ถ้าฝนตกก็บ่ได้ขี่ เอาขี่ไวเด้อพี่น้อง เดินดงๆไป
เป็นปันกบ
ถีบหน่อย
ได้แค่นี้ ตึ้ม
หน่อยเลยเนี่ยขี่ไปไปตุ่มกระโดด
อารมณ์เป็ดปันกบ
ถีบหน่อยกันหน่อยเป็นอะไรสูง
เรื่อง
ก่อนกูมาแน่ๆนี่
ปั่นจักรยานน้องเนยเนี่ยแซ่มเลยพี่น้องเอ้ย
นี่บางนี้ไม่น่อยมาอยู่ดู นี่ กอด กอดกูได้
ไปเนยไปก่อนเลยหาชาแล้วละไป ตามหลังกัน
อ่ะเขาไปจะเอาค่ะครับ
อืมไปซิ่ง
อ้าวคือชุมแปะเออระวัง
พอดีแหละเนยมันจะบ่ปวดขา
เอ้ย
ไปหาชากันไป ขี่รถเด่นมานี่ น้ำหน่อยก็นอนรับปุยปุย รับฟันดีอาบน้ำให้แล้วก็นอน รับยามแลง เพิ่นก็ยังสิปลุกเพิ่น คันปลุกไว้กันยันงอแง ผมมันก็เริ่มดำแล้วเด้ เริ่มขึ้นมาใหม่ น้องดีก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง กลับแล้วผู้
บ๊ายบาย
เครื่องก็เต็มบ่อรถ
เครื่องเต็มแล้วกระสอบอีพอกัน
อืม กูมือนี่ยังไปเล่นไปเที่ยวอยู่บ่กูมือนี่
ไป
หึ
รู้จักนำทางไปเลย
บ่จักทางไปแหละ
คันนิ้วกะมาอยู่เพื่อน
เอาเอาเอา
ห้องกัน ไปคุยเพื่อนหักอัน ห้องไป
ก็ได้ว่านั่นใดสิไปก็บอกไปบอกไปยาบอกยายก่อนถ้ามีทางไปนะเมื่อหอดเทือนซะก่อนยายเป็นห่วง
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จ้าบ๊ายบาย นางก็บ่ค่อยได้ไปไสคุมื้อนี้ออก พังเบิ่ง คือบ่เมื่อทางนี้
ฮะ
คือบ่เมื่อทางนี้ เมื่อทางใดอ่ะ รถก็ จ้าบ๊ายบายไปคอยเมื่อ จักสิซ้ำใดอะไรพี่น้องเอ้ย วัยรุ่นก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะ พังเบิ่งพังไปเรื่อยๆน้องหลีดกะ จังใดก็ขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อเข้ามารับชมคลิปให้ พบกันคลิปหน้าปะลุงสำบายดีเด้อ